ผู้หญิงอะเพื่อนๆเวลาเป็นประจำเดือนทีนึงเนี่ยมันลำบากนะคะ ก็คือแบบว่า บางคนอะไม่ชอบที่จะแบบทานพวก สตรีเบนลงเบนโลอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนหรือว่าเป็นแบบยาน้ำพญานาคเงี้ยไม่อยากทานเป็นน้ำนั้นเพื่อนนะบางคนกินยากไงคือแบบตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นในรูปแบบเยลลี่นะคะ เป็นเยลลี่สตรีนะคะเพื่อนของสตรีเพ็ญภาคนะคะ ซึ่งเวลาทานไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเหมือนได้แบบทานเป็นน้ำอ่ะเพื่อนๆเป็นชนิดน้ำซึ่งจะไปบำรุง ภายในของผู้หญิงนะคะเนี่ยไปบำรุงภายในของผู้หญิงแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปวดประจำเดือนเอยนะคะ หรือว่าทำให้ฮอร์โมนเราเนี่ยสมดุลขึ้นนะเพื่อนๆเขามาในรูปแบบเยลลี่นะคะ ทานง่ายเพื่อนๆนี่เนี่ยหน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้ค่ะทานง่าย รสชาติได้เพื่อนๆตัวนี้นะคะ1ซอง175 กรัม1กล่องเนี่ยมี7ซอง เพื่อนๆจะทานก่อนประจำเดือนหรือหลังประจำเดือนก็ได้หรือทานช่วงประจำเดือนมาก็ได้ ถ้าใครที่มีเกี่ยวกับปัญหาระบบฮอร์โมนปวดประจำเดือนบ่อยเอาตัวนี้ไปทานนะคะใครสนใจกดจิ้มที่ตะกร้าได้เลย